สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นแมปทำลายเรือ ยิงทิ้งให้หมดเลยตุ้ม ตุ้ม ไประเบิดข้างบนดีกว่า ตุ้มอ้าว โอเคตุ้ม ตุ้มโอ้โห เรือติดเจ็ตด้วยแฮะ ตุ้มระเบิดไปให้หมดจมลงสู่ก้นบึ้งแห่งสีเหล็กไหล จมไปซะเรือลำนี้ อย่าให้เหลือเค้าโครงเดิม จมลงสู่ก้นบึ้งแห่งสีเหล็กไหล เฮ้ยทำไมมันลอยได้ล่ะเนี่ย
กินให้หมดดิละลายหมดแล้ว
กินไม่ไหว
ไม่หมดก็จะฝืนกินเข้าไปนะเดี๋ยวอ้วก
ได้เดี๋ยวค่อยๆกินไปทีละนิด
เออค่อยๆกิน อย่าให้เขาบังคับกินแล้วเดี๋ยวอ้วก
ตุ้ม นี่แน่ ระเบิดตุ้มตาม ระเบิดตุ้มตามของแท้ จมไปซะ ผมไปขับเครื่องบินมาทำลายเรือดีกว่า นั่นจะมีเครื่องบินอยู่แถวนี้ ไม่สิเรือดำน้ำลงไปเลยขับเรือดำน้ำของข้า ระเบิดมันให้เละ อับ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  ยิงตอร์ปิโดไป อุ้ย ทำไมเรือดำน้ำระเบิดแล้วเนี่ย ช่วยด้วยอ้าวรอด จมเรือลำนี้ลงไปเลย จมลงไปสู่ก้นบึ้งแห่งสีเหล็กไหล จมภายในเวลาสั้น เครื่องบินน่าจะอยู่แถวๆนี้นะขอรับ อ๋อ ไม่ใช่เหรอขอรับ อ๋อ ตรงนี้แน่นอนขอรับ ทำไมเพื่อนนายยังไม่เสกเรือลำใหม่ขึ้นมาอีกล่ะ
เขาขอช่วยพี่ก้าหน่อย
มันใกล้หมดแล้วอ่ะ
สองสามคน
ให้ช่วยกิน
ช่วยช่วยกิน
เยี่ยมโอ้
เอออย่าคนเดียวกินแล้วเดี๋ยวอ้วก
ไปเรือลำใหญ่ซะด้วย ระเบิดเรือลำนี้ให้มอดไหม
เดี๋ยวก็พี่ก้าเอาไปล้างนะ
ได้ แต่ขอถ่ายทีวีเสร็จก่อน
พ่อรอข้างบน
ทิ้งระเบิดลงไปเลย เพราะอันนี้เป็นท่ายิง เอาระเบิดไปกิน สละฮอสละฮอ ตุ้ม เฮลิคอปเตอร์หายไปไหนแล้ว โอ้โห ค้างอยู่ข้างบน ตุ้ม ตุ้ม คลิปในวันนี้ก็ขอจากกันแค่นี้นะคะ ขอบคุณครับ